วันนี้ช่อง HikaLuces ขอเปิดตัวด้วยเกม Genshin Impact กันบ้าง โดยคลิปนี้ก็จะมาเล่าสาระความรู้จากตัวละครของเกมนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าวันนี้คือวันที่ Nilou สาวนักเต้นสุดสวยแห่งเมือง Sumeru จะเข้าตู้กาชาให้เราได้กดสุ่มกันแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะได้ตัวน้องไปใช้เล่นกัน อย่าไปกดได้เกลือชีชีมาแทนละกันนะ โอเค เข้าเนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยดีกว่า หากคุณย้อนดูคลิปเก่าๆของช่องนี้แล้วจะเป็นการอธิบายที่มาของชื่อและคำศัพท์ที่น่าสนใจ และแน่นอนว่าในคลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงที่มาและความหมายของชื่อน้อง Nilou ในเกม Genshin นั่นเอง หากดูที่ต้นกำเนิดของชื่อ Nilou แล้วจะมาจากภาษาเปอร์เซีย ซึ่งสามารถอ่านได้2แบบก็คือนิโลหรือ Nilou โดยชื่อนี้มาจากคำเต็มคือนีลูฟา มีความหมายว่า water lily หรือดอกบัวสาย ซึ่งชื่อดอกไม้แบบนี้ก็เหมาะกับการตั้งชื่อผู้หญิงในทุกภาษาอยู่แล้ว ความน่าสนใจหนึ่งของภาษาเปอร์เซียคือ มันเป็นญาติห่างๆกับภาษาสันสกฤตที่อยู่ในกลุ่ม Indo-Iranian เหมือนกัน นั่นหมายความว่าชื่อ Nilou หรือนีลูฟา มันสามารถแปลงเป็นศัพท์สันสกฤต เพื่อเอามาใช้เรียกชื่อน้อง Nilou แบบไทยๆนั่นเอง ใช่แล้ว นีลูฟา หากแปลงเสียงให้เป็นแบบอินเดียแล้วจะได้คำว่านิโรธปะละในภาษาสันสกฤต เอาจริงทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วมั้ง ก็ป้ายแบนเนอร์กาชาน้องอ่ะ เขียนกันสรากันแบบนั้น <laughs> หากแยกศัพท์นิโรธปะละออกมาจะได้คำว่านีละกับอุตปะละนีละตามความหมายดั้งเดิมจะแปลว่าสีน้ำเงิน แต่ภาษาไทยอ่ะไม่รู้แปลกันอีท่าไหนดันออกมาได้สีดำเฉยเลย ผมเองก็งงเหมือนกัน ก็ขอย้ำตรงนี้ว่าสีนิลที่แท้จริงก็คือสีน้ำเงิน แบบสีของโดราเอมอนนั่นแหละ ไม่ใช่สีดำแบบที่หลายคนเข้าใจผิดกันนะ ส่วนอุตปะละแปลว่าดอกบัวสาย อย่างไรก็ตามคำนี้มีเสียงอ่านแบบภาษาบาลีว่าอุปปะละ และภาษาไทยก็ก่อนเสียงออกมาเป็นอุบลในที่สุด พอจะผสมคำกันระหว่างนิละกับอุตปะละ เนื่องจากคำหลังขึ้นต้นด้วยเสียงสระ จึงต้องสนธิคำและแปลงเสียงเล็กน้อยกลายเป็นนีโรตปะละ อันนี้อ่านแบบสันสกฤต แต่ถ้าเอาสำเนียงแบบไทยๆจะได้คำว่านิโรธบนหรือนิโรบน มีความหมายว่าดอกบัวขาบหรือบัวฟ้า ภาษาอังกฤษคือ Blue Lotus ตามลักษณะสีตรงตัวเลย แถมลักษณะชุดของน้อง Nilou ก็เป็นสีฟ้าและประดับด้วยดอกบัวตามชื่อนั่นเอง ซึ่งชื่อนิโรธประหลาดเนี่ยยังเป็นชื่อของไอเทมอัพตัวละครในเกมที่มีชื่อว่านิโรธประหลาดโลตัสซึ่งมีลักษณะเป็นบัวสีน้ำเงินแบบของจริงเลย แต่ไอเทมเนี่ยดันเอาไว้อัพเจ้าติกนาลิซะงั้นน่ะ ดังนั้นแล้ว หากน้อง Nilou เกิดมาเป็นคนไทยก็จะมีชื่อว่านิโรบน
และมีชื่อเล่นว่าน้องบัวฟ้า
แต่ถ้าเป็นบัวขาวก็จะกลายเป็นนักมวยแทนแล้วก็เน้นที่ skill หมัดกันเป็นหลักนะ
สรุปแล้ว ชื่อน้องเป็นชื่อที่ฟังเพราะมาก
ทั้งเวอร์ชันภาษาเปอร์เซียคือ Nilou ที่ย่อมาจากนิลูฟา และภาษาสันสกฤตคือ
นิโลบลกันเลยทีเดียว
ไหนๆก็เล่ามาจนจบแล้วก็ขอเสริมเกร็ดความรู้เรื่องศัพท์บาลีสันสกฤตกันอีกเล็กน้อยนะครับ อุบลหรืออุตปละ แปลว่าดอกบัวสายอยู่ในสกุลนิมเฟีย โดยกลีบดอกเป็นกลีบที่เรียวเล็ก ส่วนปทุมหรือปัทมะ แปลว่าดอกบัวหลวง อยู่ในสกุลเนลุมโบ โดยกลีบดอกจะมีลักษณะอ้วนและใหญ่กว่าบัวสาย ดังนั้นแล้วชื่อจังหวัดอุบลราชธานีและปทุมธานีแปลว่าเมืองแห่งบัวทั้งคู่แต่เป็นบัวคนละสายพันธุ์ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าสาระความรู้จากเกม จิ้งเกม Genshin ตอนนี้อยู่ในเมือง Sumeru ที่มีต้นแบบหลักมาจากอินเดียแล้วจะพบว่าชื่อและคำมาจากภาษาสันสกฤตมากมายเลยหลายคำก็เป็นคำที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ถ้าใครมีความรู้มาบ้างก็จะอินกับการเล่นเนื้อเรื่องในส่วนสุเมรุมากๆเลย ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาในช่องนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง HikaLuces แล้วก็เพจ Facebook ว่าด้วยเรื่องของภาษาของผมกันนะครับก็จะมีคอนเทนต์ความรู้รอบตัวหรือความรู้จากเกมมาให้ดูกันเรื่อยๆส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ